ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง เมื่อพระคุณทวีคูณ ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้น โดยการรู้จักพระเจ้าและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สอง พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราบอกเราว่า พระคุณและสันติสุขสามารถทวีคูณในชีวิตของคุณได้อย่างไร โดยผ่านทางความรู้ถึงพระเจ้า และถึงพระเยซูเจ้าของเรา นั่นหมายถึง ยิ่งคุณศึกษาเพื่อรู้มากขึ้นเกี่ยวกับพระเจ้า และพระเยซูเจ้า พระคุณของพระเจ้าที่จะทำงานในชีวิตของคุณก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของคุณทวีคูณ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่สอง ให้ข้อคิดแก่เรา ซึ่งกล่าวว่า คนมีปัญญาย่อมมีอำนาจ และคนมีความรู้ก็มีกำลังมากขึ้น คำภาษาฮีบรูซึ่งถูกแปลว่า กำลัง คือโค้ช มันยังหมายถึงความสามารถด้วย ซึ่งหมายความว่า โดยผ่านทางความรู้เกี่ยวกับพระคำของพระเจ้า คุณจะเพิ่มความสามารถของคุณ นั่นคือ คุณค้นพบว่ามีอะไรอีกมากมายที่คุณสามารถทำได้ พระเจ้าประทานความรับผิดชอบตามพระคุณ หรือความสามารถที่พระองค์ได้ประทานให้แก่เรา ดังนั้น สำหรับสิ่งใดก็ตามที่คุณถูกขอให้ทำ จะมีพระคุณสำหรับคุณที่จะทำมันให้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม คุณจะไม่มีทางทำเกินกว่าพระคุณ หรือความสามารถของพระเจ้าที่ทำงานในตัวคุณ นั่นคือ เวลาที่คุณจำเป็นต้องได้รับพระคุณที่เพิ่มขึ้น หรือทวีคูณ มีคนที่สามารถจัดการธุรกิจขนาดกลางได้เท่านั้น ในขณะที่บางคนสามารถดำเนินการได้เฉพาะขนาดเล็กเท่านั้น แต่บริษัทอื่นๆ มีความสามารถในการดำเนินงานขนาดใหญ่มาก หรือระดับโลก ในด้านความเป็นผู้นำก็เช่นกัน คุณสามารถนำไปสู่ขอบเขตความสามารถ ที่พระเจ้าประทานให้แก่คุณเท่านั้น สิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อคุณ เมื่อพระองค์ต้องการยกระดับชีวิตของคุณคือ การเพิ่มความสามารถและศักยภาพของคุณในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น ยากอบบทที่สี่ข้อที่หกกล่าวว่า แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น พี่น้องคะ จากนั้นคุณอาจพูดว่า นั่นหมายความว่า ฉันจะรอจนกว่าพระเจ้าจะประทานพระคุณให้ฉันมากขึ้น เพื่อที่จะสามารถรับมือกับความรับผิดชอบในชีวิตได้มากขึ้น ไม่ พระองค์ได้บอกคุณแล้วว่า จะให้พระคุณของพระองค์ทวีคูณในชีวิตของคุณได้อย่างไร นั่นคือโดยผ่านทางความรู้ของพระเจ้า เอพิโนซิสของพระเจ้า นั่นคือความรู้ที่แม่นยำและถูกต้อง ด้วยพระคุณที่ทวีคูณ คุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ความรู้เรื่องพระคำของพระเจ้า เพิ่มขึ้นในวิญญาณของฉัน ทำให้ความสามารถของฉันเพิ่มขึ้น พระคริสต์ทรงอยู่ในฉัน ดังนั้นฉันจึงมีกำลังที่จะทำทุกสิ่งโดยเพียงพอ ในความพอเพียงของพระคริสต์ ฉันตระหนักถึงการทำงาน แห่งฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าในตัวฉัน เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ในทุกสิ่งที่พระองค์ได้กำหนดให้ฉันทำในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์